เทโลเมียร์คืออะไร
ครับอาจารย์
อืม
คือส่วนปลายของโครโมโซมนะครับ
ครับ
ซึ่งในร่างกายของเราในมีเซลล์อยู่ หลายล้านล้านเซลล์นะครับ แล้วแต่ละเซลล์มันก็จะมีนิวเคลียสอยู่อันหนึ่งที่ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนิวเคลียสเนี่ยในภาพที่เก้าเนี่ยครับ ภาพที่เก้าเนี่ยเราจะเห็นภาพของนิวเคลียสที่อยู่ตรงกลางเซลล์ครับ
นี่คือภาพนี้
แล้วที่นิวเคลียสมันจะมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม คู่
ครับ
โครโมโซมซึ่งเราก็ทราบนะเป็นบริเวณที่อัดแน่นด้วยยีนและ ดี เอ็น เอ
ครับผม
ดูตัวดูแลความเป็นตัวตนของเรา
ฮะ
กรรมพันธุ์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากถูกทำลายมันก็จะมีปัญหา โครโมโซมที่ปลายเนี่ยนะที่ปลายคือสีชมพูในภาพต่อไปนี่นะครับ ก็คือเทโลเมียร์
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมีหน้าที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลาย ไม่ให้ถูกกระทบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกกระทบเราก็จะมีโครโมโซมที่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเทโลเมียร์มันต้องยาวเข้าไว้นะมันจะได้ป้องกันได้
ฮะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเซลล์ทุกเซลล์มีการแบ่งตัวตลอดเวลานะครับ และทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวโครโมโซมซึ่งในเซลล์ก็แน่นอนก็ย่อมจะต้องมีการแบ่งตัวไปด้วย
ครับ
และที่เกิดขึ้นทุกๆครั้งของการแบ่งตัวของโครโมโซม ส่วนปลายคือสีชมพูตรงนั้นอ่ะมันก็จะหดสั้นลงสั้นลงสั้นลง
ทุกๆครั้ง
ทุกๆครั้งนะครับ
อ๋อ
อืม
แล้วมันก็จะสั้นลงทุกครั้งของการแบ่งตัวจนกระทั่งในที่สุดมันหดสั้นต่อไปไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับ เซลล์ที่มีเทโลเมียร์ในโครโมโซมอย่างเนี้ย จะกลายเป็นเซลล์ที่เริ่มฝ่อนะครับ ภาพต่อไปจะเห็นเซลล์ที่ฝ่อนะครับ เราจะพบว่าถ้าเราร่างกายของเรามีเซลล์เหล่านี้อยู่เราก็เข้าสู่วัยชรา
อืม อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ยาว เราก็ จะยังไม่ไม่ชรา
ไม่เข้าชราอา
ครับ เพราะฉะนั้นยิ่งสั้นมันก็ยิ่งยิ่งชราเร็ว เพราะฉะนั้น
อืม
อ๋อหมายความว่าเวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
ครับ
เราดูได้เลยว่าวัยที่เป็นเด็กๆ หรือว่าหนุ่มสาวผิวพรรณเราก็เต่งตึงโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่ได้มีมากอะไร
ครับ ครับ เทโลเมียร์จะยาว
เทโลเมียร์ไอ้ตรงนั้นส่วนนั้นมันยังยาวอยู่
ครับ
อืม
ครับ
แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปอายุของเราผ่านไปเนี่ย มันจะมีการแบ่งตัวซึ่งทุกๆการแบ่งตัวมันจะทำให้ไอเทโลเมียร์ส่วนปลายเนี่ยคือสีชมพูหดสั้นลงไปหดสั้นลงไป
ครับ อือฮึ
เมื่อหดสั้นลงไปผลที่เกิดขึ้นก็คือ ผิวหนังหย่อนคล้อย
เซลล์มันเริ่มตายอืม
ดูชรา อ่า มีโรคภัยไข้เจ็บแบบนั้นไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ